นะดูชาวินความซนของชาวิน ดูคุณยายมานั่งดูสิซนแค่ไหนดูเองก็แล้วกัน
โอ
โอ้โอ้อ้าวอ้าว ดูเลย ดูเลยลูกใครหลานใครเนี่ย
3
ชาวินชาวินลูกใคร
ป้าไปแชม
ป๊าป๊าแชมป์กับใคร
เบ
แม่อะไร แม่อะไรครับ
เบปา
แม่กวาง อ๋อป๊าป๊าแชมป์แม่กวางอ้าวอ้าวขึ้นได้ไหมเนี่ยอ้าวจะไปไหนเนี่ย น่ะอ้าวอ้าวอ้าว ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม อ๋ออ๋อ อุ้ยอุ้ยคุณยายหนูชื่ออะไรคุณยายอ่ะ คุณยายชาวินชื่ออะไร คุณยายชื่ออะไรครับคุณยาย
ชูชู
ได้สำเร็จคุณยายชื่ออะไรครับ
เย
ยายอะไรนะ
เย
ยายยายยาย เหรอคุณตาชื่ออะไรคุณตา
ชู
คุณตา ชื่ออะไรครับ
ชู
ชื่อต้อย ต้อย
ฮ
น้า น้าหนูชื่ออะไรนะ
อี
พูดชัดๆดังๆน้าอะไรครับ
ที
อีโอ้ยค่อยจังแล้วคุณแม่อะไรคุณแม่อะไร
มา
กวางกวางคุณแม่อะไรครับ
ฟา
กวางเก่งมาก
ฟาฟา
ชวิอะไรครับ
ดา
ลูกพูดใหม่ช้า
ชา